ครับ เทคนิคต่อไปเนี่ยที่ผมจะบอกเนี่ยเป็นเป็นเรื่องซึ่งแบบว่า เราไม่ต้องไปเปิดหนังสือดูเหมือนเดิมอ่ะ ทีนี้ มันจะเริ่มจากคอร์ดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วคอร์ดที่ ที่เราเห็นอยู่บนคอเนี่ยมันสามารถจะโทษยาวจนถึงท้ายนี้ได้เลยนะ แต่ละคอร์ดเนี่ย จริงๆมันมาจากอันนี้ เวลาเราฝึกโดเรมีฟาเนี่ยหรือ C D E F เนี่ยมันคือชื่อคอร์ดแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ทีนี้ปกติเราจะไปฝึก เราให้เล่นทางยาวดู C D E F G A B C เราเริ่มจากคอร์ด basic ก่อนเลยคือคอร์ด C จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ไปแบบเร็วๆนะเนี่ย อันนี้มันจะอยู่บนคอเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันจะมีอันนี้มาแทนเราก็เลยจับแค่คอร์ด C ตรงนี้ สายเปล่ามีที่เหลือคือสายสามและสายหนึ่ง จริงๆมันถ้าเราเราเราจะนึกภาพแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปเป็นเบส D นี่เบส C ฮะวิธีจับแบบนี้ฟอร์มแบบนี้ major นะฮะ ต่อมา D เราอยากรู้ว่า D จับไงเราก็จับมาอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมเบสมาอยู่ที่ D เนี่ย นะแล้วนี่ E เบสย้ายมานี่ นะฟอร์มแบบเดียวกันเลย F อยู่นี่ G อยู่นี่ เหมือนกันฟอร์มเหมือนกัน A ตรงอยู่นี่ B อยู่นี่ แล้วก็กลับมาถึง C ซึ่งจริงๆช่องมันเล็กมากเนี่ยนิ้วนิ้วคนเราจะ ไปไม่ถึงนี้ อาจจะไม่ค่อยถนัดฮะแต่แบบเรารู้ไว้ก่อน C B A A นะ G F E D C C ความจริงเราไม่ต้องไปพลาดมันก็เลยเหลือนิ้วแค่นี้ แต่จริงๆที่มามันเนี่ยคือแบบนี้นะฮะ ทีนี้พอฟอร์มอย่างนี้ปุ๊บเรารู้แล้วเราจะ รู้จักคอร์ดพวกนี้โดยใช้เบสตัวนี้เป็นตัวหลักก่อนแล้วกัน ได้ดูง่าย F ปุ๊บอ้าวนี่เราเราดูตรงตรงนี้ก่อนฟอร์มมันเนี่ย นะนี่ C ฮะ เรารู้ว่าตรงนี้ C จับแบบเนี้ยเราบล็อกมาเลย F มาก็ตรงนี้ อ่านี่อย่างง่ายนี่คอร์ดแบบนี้นะฮะเทคนิค แล้วต่อมาอ่าลอง ที่เขาสอนกันนะ A minor A minor A minor นี่ฟอร์มมันก็คือแบบนี้ฮะ เห็นไหม จริงๆสายเปล่านี่ก็คือเหมือนเหมือนเราไปพาดอยู่เนี้ย เบสมันก็อยู่ที่สายเปล่า สมมุตินะครับเบสอยู่ที่สายเปล่าสายห้า นี่คือโน้ต A เป็นเบสของคอร์ดเนี้ย ต่อมาเราอยากรู้ B นี่ตัวโน้ต B อยู่นี่ช่องสองสายห้า มันก็คือฟอร์มนี้ฮะเบสมันก็จบอยู่ที่ B เนี่ยฟอร์มการจับ B minor เบส C C minor เบส D ก็เป็น D minor เบส E E minor F F minor G G minor กลับมาสุดท้าย A minor สังเกตว่าช่องสิบสองเนี่ย กับตรงเนี้ย กับสายเปล่าเนี่ยจะเป็นเสียงเดียวกันเราสามารถเล่นอย่างนี้ได้แต่บางคนละ octave พอจับนี่เสียงมันถึงอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน อ่าเป็นเทคนิคง่ายๆต่อไปก็เป็นคอร์ด E อ่าเวลาเราจับเนี่ยเล่นคอร์ดก็ดูมันหมูดี พอไปเจอคอร์ด G หรือคอร์ด F เนี่ยจริงๆฟอร์มก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเหมือนเดิม อันนี้คือสายเปล่าอ่า คิดง่ายๆนะฮะคิดตามไป แต่เราต้องต้องรู้จักจำโน้ตเนี่ยอันนี้เราดูสายเปล่าที่สายหก จะเป็นโน้ต E ตัวต่อมาเนี่ยช่องหนึ่งสายหกเป็นคอร์ด F เนี่ย ก็เลื่อนมาทั้งบล็อกเลย อันนี้ E เห็นไหมครับ น้องก็จะรู้เองว่าคอร์ด F เป็นแบบนี้อยู่แถวนี้นะ G A B C อยู่นี่ D เนี่ยฮะกลับมาสุดที่ E แล้วที่ช่องสิบสอง เราสามารถเปิดสายเปล่าได้ อันนี้มันมีผลต่อการเล่น มันมันมันคล้ายๆแบบว่าเราลักไก่หรืออะไรได้ง่ายก็คือบางที คอร์ด E เนี่ย เดิมทีเรา ทฤษฎีเรามาจากนี้ เราเราทดมาได้ E ฮะ บางทีมันก็ยากอยู่ ของคนบางคนเนี่ยก็เลยจะได้รู้ว่าอ๋อคอร์ด E มันจับได้หลายรูปแบบนะบางที อ่าเอ้ยมันไปตรงนี้ต้องพลาดอีกวุ่นวายเอาใกล้ๆแล้วกัน อ่าใช่ไหมดูบล็อกมันเนี่ยอีกหน่อยเราก็จะรู้แล้วว่าเออไอ้แบบเนี้ย A minor เนี่ย มันจริงๆถ้าเราเรารู้จักการไล่สเกลเนี่ยก็รู้แล้ว B minor จับอย่างนี้ ไม่งั้นเราต้องไปวุ่นวายในการเปิดหนังสือดูเอ๊ะ A minor อย่างนี้แล้ว B มันอยู่ไหนต้องลอย A minor D minor โทษ A B C D โน้ตพวกนี้คุณควรจะจำได้แล้วเนี่ย A สายห้านะ B C D ถ้า D minor นี่ A minor จากฟอร์มนี้ D อยู่ตรงนี้ก็ฟอร์มนี้เลย ก็เช่นเดียวกันสมมติว่าคุณไปเจอคอร์ด A เนี่ยฟึบเนี่ยคอร์ด A ที่ส่วนมาก จับกันกับสายเปล่า ใช่ไหมฮะนี่จริงๆมันก็คือฟอร์มนี้เหมือนกัน ทีนี้คุณอยากรู้ว่าคอร์ด B จากไหนคุณก็ใช้ทฤษฎีแบบว่าอย่างเงี้ย จำตัวโน้ตตัวเบสก่อน A จับงี้ต่อไปตัว B อยู่นี่มันก็จะจับฟอร์มเดียวกันแต่สไลด์มาทั้งบล็อกเลย C อยู่นี่ D E F แต่สังเกตว่านิ้วนิ้วนิ้วมืออย่างเงี้ยคนเล่นบางคนอาจจะนิ้ว <laughs> มันยัดไม่พอช่องเนี่ยมันก็เลยมีการลักไก่แบบนี้ A B C คือใช้นิ้วพาดไปเลย D E F ถ้าคุณมาเจอช่องเล็กๆเนี่ยคอร์ด B ข้างล่างเนี่ยคุณไปจับนิ้วคงเป็นไปไม่ได้คือต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง เนี่ยนิ้ว อย่างเงี้ยโอ้โหคุณ ตายพอดีแล้วก็ อีกอันหนึ่งสมมุติว่าเป็น เมื่อกี้เราสอนเรื่อง E ไปเลยนะ นี่ E อย่างนี้นะ ต่อไปง่ายๆคุณไปเจอ E minor ที่คุณบอกว่าคอร์ดง่ายๆ เนี่ย คราวนี้คุณก็พอรู้แล้วใช่ไหมว่า F minor มันอยู่ที่ไหนนี่สายเปล่า เป็นเบส E ถ้าคุณรู้ รู้เรื่องตัวโน้ตเนี่ยคุณก็เริ่มไล่ E แล้วก็ F เลยนี่ อันนี้ F ก็จับฟอร์มนี้เลย เห็นไหมเริ่มง่ายขึ้นแล้ว A minor อยู่นี่ B minor อยู่นี่ C minor เนี่ยพอคุณรู้ทฤษฎีเล็กๆน้อยๆนี่ปุ๊บอีกหน่อยคุณเล่น C ใช่ไหมคุณเริ่มเปลี่ยนบ้าง เห็นไหมเริ่มมีเปลี่ยนคอร์ดได้เองรู้ได้เองอะไรทำนองนี้ สำหรับอันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทดคอร์ดไปมาถ้าเราจำตัวโน้ตบนคอร์ดนี้ได้หมด เราก็จะสามารถ รู้คอร์ดพวกนี้ได้เองเลยตลอดในในของแต่ละฟอร์มครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเรื่องอื่นต่อไปนะครับ